สวัสดีพี่ๆชาวเทรดเดอร์ทุกท่านค่ะ พบกับ Daily Trading Analysis บทวิเคราะห์ทองคำรายวันประจำวันที่ 3 กรกฎาคม 2568 ค่ะ ตอนนี้เราอยู่ใน Time Frame H1 นะคะ พี่ๆ ถ้าวันนี้ได้ยินเสียงป๊อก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 แสดงว่าตอนนี้คือเขากำลังทำห้องอยู่นะคะ มันก็เลยอาจจะได้ยินเสียงหน่อยนะ ต้องขออภัยทุกคนด้วยนะคะอ่ะวันนี้เราจะมาเทรดทองคำกันอย่างไร เราเริ่มเห็นภาพที่มันค่อนข้างชัดมากๆแล้วนะคะ ว่าทองคำมันมีลักษณะของการ break out บริเวณนี้ออกไปนะ แล้วทีนี้เราจะเล่นยังไงกันบ้างล่ะ วันนี้นะคะถ้าเป็นแผนของแททูเองนะแททูก็จะเน้นย่อ buy ย่อ buy นะคะย่อ buy อย่างเดียวนะ ข้อดีของการถ้ามันย่อลึกลงมา อย่างเช่น ถ้ากราฟบริเวณนี้มันย่อลงมาลึกสักประมาณโซนเนี้ยนะแททูก็จะเก็บ buy ขึ้นไป อย่างตามโครงสร้างเดิมถ้าสมมติว่าราคามันมีการ drop จากตรงนี้ลงมานะคะ นี่เราจะเห็น swing high swing low บริเวณตรงนี้ นะ อันนี้คือภาพแรก นะถ้าใครเรียนเกี่ยวกับพวก demand supply นะคะ liquidity ทั้งหลายนะ อันเนี้ยจะเป็น LQ นะ เป็น LQ ไม่ใช่ QM นะ LQ แต่ถ้าลักษณะของอีกแบบหนึ่งถ้า มันยกขึ้นมานะคะ ถ้ามันยกขึ้นมาแล้วมัน drop ลงมาอย่างนี้นะ มันจะเป็น QM แหละนะ มันจะเป็น QM แหละ แต่ทีนี้ เอ้ย มันมีโอกาสได้ทั้งสองแบบนะทุกคน เพราะว่าเราไม่รู้หรอกว่า เอ้ย มันจะเกิดอะไรขึ้น แต่วันนี้ถ้าทูขอ bias ไปฝั่ง buy นะคะ ไปฝั่ง B แล้วกันเนาะ ทีนี้เราจะหาโซนยังไงเข้าล่ะ ถ้าเราคิดว่า มันจะขึ้นเรื่อยๆนะถ้าทูจะตี trend line นะคะ จะตี trend line ให้มันล้อไปกับ อันนี้นะ ล้อไปกับโครงสร้างนี้นะคะ ทีนี้เราจะเห็น speed line บริเวณนี้ใช่ไหมคะ ทุกครั้งที่มันมีการย่อลงมาโดนที่ speed line เนี่ย นะ มันจะทำการยกขึ้นไปเรื่อยๆ ยกแบบนี้ขึ้นไปเรื่อยๆนะคะ ยกแบบนี้ขึ้นไปเรื่อยๆ ทุกท่านจะเห็นว่าโซนด้านบนเนี่ยมันค่อนข้างจะ มีโซน supply ค่อนข้างที่จะแข็งแรงมากนะคะ เราจะเห็น LQ กันค่อนข้างจะเราเห็น liquidity เลยนะคะว่ามันเป็นยังไงนะ แล้วเราก็จะเห็น supply ที่มันค่อนข้างจะ drop ค่อนข้างจะแรงก็คือก้อนตรงนี้เนี่ยตรงเนี้ย นะมันตรงเนี้ย มันมีกระจุกอยู่นะคะเป็น LQ แล้วเราก็จะเห็น supply บริเวณนี้ด้วย เห็นไหมคะว่ามันมีนัยสำคัญมากๆนะ ถ้าเรียกเป็นง่ายๆเลยนะ ไม่ต้องใช้พวกศาสตร์อะไรเข้ามาเยอะนะ ก็คือตรงนี้มันเป็นแนวต้านสำคัญนั่นเองนะคะ เป็น resistance สำคัญ เป็นแนวต้านสำคัญ เพราะฉะนั้นแล้ว โอกาสที่มันจะมีการวิ่งขึ้นมาเนี่ย ถ้าถูกมองว่ามีสูงในวันนี้ แต่เหนือสิ่งอื่นใดนะคะ ถ้าเราจะเล่นเราต้องซื้อในราคาที่ถูก ในวันนั้น หรือในหน้างานตอนนั้นที่มันควรที่จะถูก เท่าที่มันจะถูกได้นะ ทีนี้ถ้าเราจะหาโซนในการเข้าให้นะคะ โซนแรกถ้าเข้านะ ก็จะเป็นโซนบริเวณนี้ ถ้าเป็นโซนแรกถ้ามันย่อลงมาได้นะคะก็จะเป็นโซนนี้แล้วก็อีกโซนหนึ่งอยู่บริเวณด้านล่างนี้นะ แททูจะลากแบบนี้ไว้ให้ละกัน ถ้ามันลงมาโซนนี้ นะเด้งโซนที่1นะมีโซนนี้เด้งโซนที่1อันนี้เด้งโซนที่2นะคะอันนี้เด้งโซนที่3คือถ้าโซนที่3มาใน loop อย่างเงี้ย นะยังไม่หมด loop ที่มันจะขึ้นได้นะคะสำหรับแททูมองนะยังไม่หมด loop ที่มันจะขึ้นได้เพราะว่าตรงเนี้ยถ้ามองอีกอันนึงเนี่ยมันก็จะเป็นไหล่จำได้ไหม เป็นไหล่เป็นหัวเป็นไหล่นะคะจำได้ไหม เราก็ จริงๆเราสามารถช้อนซื้อบริเวณนี้ได้นะคะไม้ที่1ไม้ที่2ไม้ที่3ได้เลยนะแต่ถ้าใครไม่ชัวร์ให้อะไรให้ปิดก่อนได้นะเก็บปิดเก็บปิดเก็บปิดก่อนได้นะคะเพราะว่า ในลักษณะนี้ถ้าทูมองว่ามันมีโอกาสที่จะสามารถขึ้นไปแล้วแบบเคลียร์ high บริเวณนี้ได้แต่ถ้ามันไม่สามารถต่ำลงมากว่านี้ได้อ่ะเราใช้ trend line ในการตีตรงนี้ขึ้นไปนะคะ แล้วให้มันถ้ามันลงมาแบบนี้แล้วมันทำ high higher high ขึ้นไปอีกนะมันจะล้อขึ้นไปแบบนี้จนมันไปถึงข้างบนอ่ะ นะบางทีมันอาจจะมีจังหวะ base ออกมานิดหน่อยนะคะ base ออกมานิดหน่อยแล้วจากนั้นเนี่ยมีการแรลลี่ขึ้น ก็ได้นะคะก็ได้เหมือนกันเพราะว่าตอนนี้ เราสังเกตว่ามันเคลียร์ high บริเวณนี้ไปแล้ว เห็นไหมมันเคลียร์ high นี้ไปแล้วเคลียร์ high นี้ไปแล้วแสดงว่าโอกาสที่มันจะ มีการทำ high ใหม่ก็จะมีเพราะว่าตอนนี้โซนที่มันใกล้ที่สุดก็คือโซนนี้เนี่ยที่เป็น resistance โซนนี้นะคะวันนี้ถ้า to buy ad ไปฝั่ง buy นะเป็นฝั่ง buy แผนประมาณนี้นะคะถ้ามันยิ่งย่อลึก จะเน้น buy จะเน้น B นะคะแต่ถ้ามันย่อไม่ลึกแล้วมันยังล้อไปตาม speed line บริเวณนี้ขึ้นไปเนี่ยนะเราอาจจะมีการเก็บเล็กน้อยเก็บไปเรื่อยๆเก็บไปเรื่อยๆจนถึงโซนนี้นะโซนนี้เป็นแนวต้านสำคัญเราถึงจะมา S กันบริเวณนี้นะก็คือมา sell ที่บริเวณนี้นั่นเองนะคะก็โซนประมาณนี้นะคะแนวรับมีให้3แนวเลยนะ ส่วนแนวต้านเนี่ยให้ทูมองว่ามีแนวเดียวที่มันจะขึ้นมา test ได้ก็คือมีแนวนี้แนวเดียวนะคะเป็นแนวต้านสำคัญเนาะ วันนี้ก็ประมาณนี้นะคะสำหรับแผนวันนี้คิดว่าเล่นไม่ได้ยากมากนะคะสำหรับแผนวันนี้แล้วก็อาจจะต้องรอ volume มาอีกทีนะคะ volume มาอีกทีเนาะโอเคสำหรับวันนี้ขอบคุณมากๆนะคะแล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ทัทูขอลาไปก่อนสวัสดีค่ะ